สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ วงในเผยพิ้งกี้ร่ำไห้ บอกไม่อยากติดคุก แหล่งข่าววงในเผยพิ้งกี้ร่ำไห้พบทนาย บอกไม่อยากติดตาราง ยังคงเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของคนไทยทั้งประเทศสำหรับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ที่มีชื่อนักแสดงสาวดัง พิ้งกี้สาวิกาชัยเดชได้ตกเป็นจำเลย โดยศาลอาญาได้มีคำสั่งยกคำร้องประกันตัว เนื่องจากคดีนี้มีอัตราโทษสูง และมีผู้เสียหายจำนวนมาก รวมมูลค่าความเสียหายครั้งนี้สูงถึง 2.5 พันล้านบาท ซึ่งตอนนี้พิ้งกี้พร้อมด้วยคุณแม่และพี่ชาย ได้ถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำทันที ล่าสุดมดดำคชาภาได้เผยผ่านทางรายการแฉว่า ปัญหาตอนนี้คือพิ้งกี้จะได้ประกันตัวหรือเปล่า ซึ่งในวันนี้พิ้งกี้ได้ร้องไห้ เริ่มเครียดแล้ว แต่พยายามจะไม่เครียดมาก ก็เพราะว่าอยู่กับแม่ด้วย วันนี้เป็นวันที่ 5 กักกันโรคเสร็จแล้วต้องย้ายตัวไปอยู่อีกสถานที่หนึ่ง คือแดนแรกรับก็ต้องปรับตัวอีก ล่าสุดทางเพจผู้จัดการออนไลน์ ได้นำเสนอเรื่องราวที่ได้รับทราบมาจากแหล่งข่าววงในว่า วันก่อนมีที่ปรึกษาด้านกฎหมายของพิ้งกี้สาวิกาชัยเดชและคุณแม่สลินยาชัยเดชเข้าไปพบทั้งคู่ด้วย โดยได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าวว่าพิ้งกี้ร้องไห้ บอกไม่อยากติด ปรึกษาเรื่องจะยื่นประกันตัวเป็นครั้งที่2และในขณะนี้ยังไม่มีการแต่งตั้งทนายอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีทนายชื่อดังหลายคนที่เสนอตัวเข้าช่วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ